เอสวัสดีค่ะทุกคน ซื้อโดนัท ซื้อโดนัทแยกไฟแดงนะคะ แบบ บาทในกัน บอกเพจว่า เห็นเมียจากนอน <laughs> เห็นเมียอยากนอนไรกันเลยว่าเอาข่อยสิพาจะไปกินกาแฟใช่มันแล้วมันถั่วซะ ถ้าอยู่เฮือนแล้วมิจะนอนเราอะ มันนอนกับมันบ่หมายถึงว่าสินอนแต่รับสนิทดอกพี่น้อง จะหาเสร็จอย่างนอนมันฮ้อนเนาะพี่น้องมันฮ้อนอากาศข้างนอกมันฮ้อนแฮง
คันอยู่เฮียนกับเปียงแอร์คือเก่าพี่น้องเอ้ย
อ่า อืม เปิดไฟ
บ่เปิดบ่ได้บัดเนี่ย
มานะ ขี้ไล่ ขี้ไล่ อีพ่าย อ่า
เออเมื่อวานจ่ายค่าไฟเดี๋ยวเจ้ารู้ว่า คันสิเอาอีหลีมันเฮาบ่ค่อยได้อยู่เฮียนคือว่าเนาะขนาดเปิดแอร์ทุกคืนเนี่ยยังพันกว่าบาทนึงเด้พี่น้องกันสิเว้า
อืมก็ไฟรัฐบาลเนาะ
เออ
ไฟจากนั่น
ก็ค่าพันกว่าบาทเนี่ย
ไฟ
แสดงว่ากับเฮียนเก่าข่อยก็ พอๆกัน
เยือนให้เยือนหลังนั่นแพงกว่า
นี่ แพงกว่าว่าตู้เย็นไงมันกินมันตู้เย็นเนาะ
อ่า
อันนั้นพังแอร์ก็คือว่าเราก็บ่ได้อยู่สงกรานต์เราก็บ่ได้อยู่ว่างั้นเนาะมันก็เลยนั่น พันหนึ่งร้อยค่าไฟก็ได้ ขนาดว่าใส่หม้ออบหม้อหยังเลย
เดือนสงกรานต์เดือนนี้มันออกเดือนหน้าบ่แม่นติค่าไฟ
โอ้โอ้อันนั้นมันเดือนที่แล้วเนาะอันนั้นเนาะ
อือ บอกไปทั่วเจ้าก็
ว้าวคันนี้คือควนดำแต่
บอกเพชรพาไปกินกาแฟก่อนไปหาแบบ
เออโดบโดบไปเพิ่นก่อนไหมเนาะ
เติม เติมพลังซะหน่อย บ่ได้กินมาหลายมื้อแล้วได
คันนั่งบ่ได้กินนั่งอันนี้งุนงิดให้ข่อยพี่น้องเอ้ย ได้กินแล้วก็สิ
แม่นบ่
มีแห้งว่ะ
แม่นบ่เป็นอันนั้นบ่
เว้าแซ่บมาแล้วบัดนี้
เออ โย่มันไปได้กินมันก็งุนงิดแต่เจ้าเนาะ
กาแฟมันก็คือยังผู้ชายกินเอ็มร้อยกินกระทิงแดงนี่ละคาราบาวแดงแบบนี้ล่ะ
เห็นเขากินแล้วก็น้ำลายแตกสดๆแล้วได้กาแฟเย็น
อืมกาบซืน
อยากกิน
เอ็มร้อยห้าสิบจังซี่
กินกาแฟปั่นสักแก้วคงจะมีแฮงพี่น้อง อ่า
คือข่อยกันข่อยขับรถทางไกลเขาก็อาศัยคาราบาวแดงเอ็มร้อยกระทิงเนี่ยล่ะ มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่อยากนอน
มานะ มานากินอะไรมานาน่ะ นี่นี่นี่
นะแม่ซื้อยังไงก็กินหมดละมานา
สตรอเบอรี่ปั่นมานาน่ะ
<laughs>
นากินสตรอเบอรี่ปั่น อืม
สิเอารสชาติไปได้ก็ต้องบอกคนส่งให้ดีๆว่าทั้งพี่เอาหวานมันเด้อโน่นนี่นั่น มันยังถูกใจเจ้าของ
ถือใจมาทางไหนเป็นพี่น้อง นี่ร้านอเมซอน ปั๊มน้ำมันใกล้บ้านเราโอเค ว่า ไปลงไปไป
อ่ะพี่น้องมาหอนอเมซอนแล้วพี่น้องเอ้ยซอน มันก็สิคล้ายๆกันหมดเนาะว่าอยู่ไทยอยู่ลาวอเมซอนเจ้าของเดียวกันคือว่า ไอ้ย่างเข้าไปพี่น้องเฮาโอ้สมุนพี่น้อง สมุนมานอนเอเด้พี่น้องนี่เพิ่นมานอนเอว่าซั่นซะ สามตัวเลย เออเพิ่นเย็นเด้นะพี่น้องมันเย็นนะพี่น้องนี่หน้าเซเว่นคือกันหน้าเซเว่นก็มีเด้ เออร้อนร้อนเลยพี่น้อง <laughs> คุณนายร้อนพี่น้อง ร้อนเล
ร้อน
ยเอาเข้าเลยเข้าเลย
แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ปั่นหนึ่ง
เอาพี่น้องสั่งก่อนเด้อ
รสเออ
เอาอันไหน
สับปะรด
มันจักหมดจุมันน่ะเนี่ย
เอาสตรอเบอรี่ให้เขาเดี๋ยวเขาไม่กินอีกเอาข้างบนนะคะแดงๆอ่ะ
เออ เออ อืม เพิ่นบ่เห็นแบบเป็นก้อน
พี่มันมีสีแดงข้างเออนั่นแหละค่ะ
มนเพิ่นบ่เห็นแบบเป็นก้อนสีใช่
ไม่เอาชอบ
บอก
ตัง
อันนี้มันอยากมั่วทางไหนมันเป็นน้ำตัวนี่เพิ่นเป็นอะไรเห็นบ่ คุณนายมนคุณนายมาหน้า ย่างมาร้อนร้อนมาแล้วพี่น้อง แม่เขามานั่งโต๊ะท้ายๆมองโต๊ะมี
ใส่จานค่ะทานนี่
มันจะได้เลยก็ย่านไปกวน
โอเคโอเค มากับแม่นั่งนี่ ร้อนหรือเปล่ามาอยู่นี่นะ
หืม
เป็นลมจากรถ
เอากินมันนะ
อืม
อืม
เอาโยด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  น้ำแบบกาแฟ
กิน
อากาศร้อนมาก กาแฟปั่น
เอองามไม่ฉากหลังมีหมีตัวใหญ่พร้อม
อือหือ
เออ กินบัดนี้
ชนแก้วกับแม่หน่อย ชนแก้วหน่อย
ชนแก้วชนแก้วเอ้ย
คุณนายร้อน
นายหลอดเห็นว่ามันยางกะว่าไหม
ร้อน ร้อนจากรถ
เออ
ร้อนมาสั
อืมเอารอดนี่ลีได้เฮียเต็มหัวไปแล้ว ข้าวเดียว แต่สร้างเงินยางมาเฮ็ดแบบเพิ่นกระดอกกระเดียแม่พี่เราก็ร่างไรค่อยท้ายติดอยู่ในเนาะ <laughs>
เย็นน่ะ
ระวังเฮียระวังรถ
นั่งลงสิ
เออ กิน อืมตักกินนี่ตักกินนี่ตักกินของอร่อย
ตักกินลูกเออกินเยอะ
อืมคำใหญ่
ๆตักกินนี่
มันมากแต่ดอกพี่น้องเลย
เค้กก็ต้องเป็นสีชมพู น้ำก็ต้องเป็นสีชมพู
เออคนมักสีชมพูนั่นสังเกตเบิ่ง
อืม
เออน้ำมันหน้าหน่อยเซ็ตแม่เซ็ตข้าง
กินลูก
ใกล้อยู่อเมซอนเพิ่นบ่เปิดเพลงพี่น้องเลยได้ฟังเสียงกันแท้ๆเนาะ จิ้มเนี่ย จิ้มมันซื้อดอกพ่อน้ำลายบ่แตก หืม อืม แซ่บเลยเนาะวันนี้แซ่บอยู่เลยครับพี่น้อง
เป็นยัง เออเป็นยัง
มันอันกินกาแฟมันตึมเลยบักรุ่นชนิดว่าเงียวออกกินแบบนี้ อืม
กินนั่งกินดีๆ
อืม
กิน
ทวงว่าเดี๋ยวมาแล้วพี่น้อง <laughs> อ้าวข้าวเดียวสิหมดละ
อืม
ฮะ กินกินเข้าไปกินได้
อันนี้อะไรเนี่ย
หืม
เขาเรียกอะไร สีชมพู
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ปั่น อืมเขาว่าต้องต้องได้ซื้อให้เดี๋ยวได้คนละแก้วได้ค่ะแม่ กินยังจะกินน้ำแม่แล้วได้
โอ้ยไปกินไปยอมนะ เออ
มากินให้หมดหน้าเค้กนี่
อืม
ชิ้นละหกสิบห้าบาทนะ
หึ เออ
ของแม่นะโดนัทยี่สิบบาทข้างทางอร่อย
อืม <laughs>
ร้อน
เห็นเขากินเท่ากับมีความสุขนำพี่น้อง
ๆซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายโอ้ตักกินตักกิน
อืม ตักกินตักกินนะมักอีหลีได้ยังกินได้ อืม
อ้าวเฮีย กินนี่ลูก
มักหลาย เฮ้ย บ่เหียเพิ่นหัวก็ยบเมื่องานตอนยาวจากรถข้าวเดียวเนาะเหียพุ่งๆออก วันนี้ เขามานั่งในนี่เหียยบแล้ว กินกินกินเช็ดปากแม่เช็ดปาก
เอาเช็ดเอง
อืมอืม ให้แม่มันกินน้ำเนี่ยน้ำลายแตก
อร่อย ไม่ได้กินหลายวันแล้วอร่อยมาก สามอย่างเนี่ยร้อยแปดสิบห้าบาท
อื้อหือ จำซื้อตำหงกับปิ้งไก่ไปกินเลย
อันนี้แก้วเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า น้ำมันเขาหกสิบ
อืมมานานนี่หกสิบแล้ว
มันหกสิบห้า
มีความสุขพี่น้องได้กิน กินได้กินมาแล้วติดนะบัด งามถึงเวลาเนี่ยแม่รถยนต์รถยนต์อะไรพี่น้อง อยากกิน อืม
มันบอกขึ้นบ่เบิ้ง
เอ๊ะ ขนมกินให้หมดนะ
แซ่บแซ่บเอากินนี่ เอาแม่ป้อนเอา บอกกินแล้วพ่อกินไหมจะได้นะ
บ้าแล้ว กินแล้วเจ้า กินกับกาแฟ แซ่บป่ะแม่
แซ่บ สมราคาสิ
ต้องญาติกิน <laughs> ต้องญาติกินพี่น้อง กินนี่แล้วก็แล้วเนาะมาได้นี่ เนาะ
ตัวนี้แหละ
เออเคฟทรงเคฟซี่มากินแล้วมั้ง เออกินเนี่ยอิ่มแล้ว
ไปแล้วขี้เกียจไป
เออ อืม เมื่อกี้ย่างเขามามีโต๊ะหนึ่งเพิ่นมีลูกน้อย มีโต๊ะหนึ่งเพิ่นมีลูกน้อย เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เลียนไปจับน้องน้องมาแล้วอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนน้อง แต่พอได้ห้าม ญาติเพิ่นไปกวนน้องเนาะเพิ่นฮักกันล่ะแต่ว่า เพิ่นก็อยากแสดงแบบว่าจะกอดจังซี่นะมันก็บ่ทันได้เนาะ น้องยังอ่อนอยู่ อุ้ยปากไหม ปากเธอน่ะแม่เช็ดให้หน่อย
อันนี้อ่ะ
โอ้ยไม่ไม่เอาเสื้อเช็ด อืม เรียนเขินอะไร มองอะไรเขิน
สาวเบอร์สี่
เออ ทิ่มมาหน่อยพี่น้อง แซ่บเลยเนาะ อืมยอด
จับปะ
ครับ ดูจนหมดเลยพี่น้องหรือมันบ่ขึ้น
บ่แมน บ่ขึ้น บ่เบิดอะไรเต็มแก้วอยู่บ่เอาไป
ไปพี่น้องมันออกไปก่อนบัดนี้กินหมดแล้วบ่ เอาดูดดูดอีกลูกดูดอีก เออ
เช็ดดูที่ปาก
<laughs> ธรรมชาติ ธรรมชาติ คนมึนเนาะ
ไปไป
ไปไปไป มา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 
ร้อนหรือเปล่า ฮะ
อืมร้อนบ่ร้อนบ่
โอ้ขี้เดียดค่ะอย่างเลย สะอีสะออยคือ
<laughs> เออเฮ็ดแบบมันคุณนายไหมพี่น้องเขาละสั่ง อืมเลี้ยงขึ้นรถ บอกให้เก็บขาได้เป็นประมาณเอาขึ้นรถเร็ว
น้องขึ้นรถแล้วค่ะ กินกาแฟพานมานากินเค้กกินกาแฟ
โอ้ยเยี่ยม
โหนแรงจนเอื้อมนะถ้ามันบ่มีมารยาทเหลือเกิน
บ่มันร้อนเรื่องบ่ได้
อากาศแม้สามสิบแปดองศา พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ว่าฝนตก ผ้าแตกต่ำต่ำตกก็บ่ได้แห้งแต่ว่าผ้าแตกขนาดเลย แต่กินแล้วก็มีแห้งยั่วชื่นหน่วยตาคือว่ารู้สึกว่าแบบ เปิดจางปางเลย มีแห้งไม่กินแนวเย็นๆร้อนๆอากาศร้อนๆแบบนี้นะ ค่ากาแฟ อืม